พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ เดี๋ยว นี่พอปรับเวลาขึ้นเวทีเนี่ย บางทีก็ทันบางทีก็เกือบจะไม่ทัน ตอนบ่ายสามโมงต้องไปทำหน้าที่พ่อรับลูกเสียก่อน รับลูกเสร็จก็ต้องทำอาหารให้เขากินอีก จะเอามากินที่นี่เขาก็ไม่ยอมไง ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่พอพามาได้นะ มาพร้อมกับ สถานการณ์ ทางการเมืองที่ วันนี้ทางรัฐบาล ที่มาไม่ทันตอนเขาถ่ายรูป รวมกันนะ แต่เข้าใจว่าหลังจากนี้จะเข้ามาประชุมครม.ที่ทำเนียบรัฐบาลเป็นวาระพิเศษ ก็คงอาจจะต้องได้ยินเสียงของพวกเรา นี่ครม.เริ่มนับหนึ่งในการที่ต้องเริ่มในการบริหารประเทศ แต่ก็เป็นนับหนึ่งหลังจากนี้เหมือนกัน ยี่สิบเก้า สามสิบ กันยาคือนับหนึ่งในการถอยหลังนับถอยหลังเพื่อยุบสภา มันเป็นรัฐบาลที่ ตั้งแต่เกิดมาทำงานทางการเมืองมาก็เพิ่งเจอรัฐบาล ลักษณะเช่นนี้ ตั้งรัฐบาลมาเพื่อยุบสภา แล้วก็มาพร้อมกับ แผ่นดินยุบเสียอีกด้วยนะ นี่ไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไงไม่รู้ว่ามันเป็นข่าวเคราะห์หรือว่ามันเป็นอุบัติเหตุกันแน่ แพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีแผ่นดินก็ไหวตึกก็ถล่ม พอเปลี่ยนรัฐบาล มาเป็นคุณอนุทินชาญวีรกุลซึ่งแต่ก่อนเคยร่วมรัฐบาลแพทองธารกันดีนี่ มาวันนี้สามเสนแผ่นดินยุบลง สงสัยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ดังนั้นนี่ หลังจากนี้ คณะรัฐมนตรีได้ เข้าไปถวายสัตย์ปฏิญาณเสร็จก็จะประชุมคณะรัฐมนตรีวาระพิเศษ สิ่งที่ต้องจับตามองพี่น้องครับ คณะรัฐมนตรีชุดนี้ สิ่งที่ต้องจับตามองสำคัญเป็นอย่างยิ่งอันดับแรก คือนายรองนายกรัฐมนตรี ที่ต้องมากำกับดูแลความมั่นคง เพราะพื้นที่บริเวณชายแดนตรงนี้ ตอนนี้ก็ยังไม่สงบ ตอนนี้ที่จังหวัดสุรินทร์เตรียมความพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ และเตรียมความพร้อม ทางการปกครองนี่สั่งให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่พร้อมอพยพร้อยเปอร์เซ็นต์ณเวลานี้ไง ดังนั้นทั้งบริเวณกองทัพภาคที่สองต่อเนื่องมายังกองทัพภาคที่หนึ่งสถานการณ์บริเวณชายแดนก็ยังไม่สงบนิ่ง ก็พร้อมที่จะปะทุขึ้นขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง เมื่อวานเขมรเนี่ยมาลีก็อ้างว่าทำปืนลั่น แต่ผมเป็นผบทอนะผู้บัญชาการทหารอากาศก็จะแกล้งทำระเบิดลั่นเหมือนกันนะ แกล้งขับ เอฟ สิบหก บินไปแล้ว ระเบิดมันตกลงไปเองสักที่หนึ่งก่อนนะ ปีนเข้ามามุดรั้วเข้ามาบริเวณพื้นที่ต้องห้ามเขามีแนวรั้ว ลวดหนามหีบเพลงกั้นอยู่แล้วว่าบริเวณนี้ห้ามคนขึ้นมาห้ามทหารเข้ามา มุดเข้ามาบริเวณ ลวดหนามหีบเพลงแล้วมาอ้างว่าทำปืนลั่น มันเป็นข้ออ้างที่ใช้ไม่ได้เด็ดขาด ทหารเราน่าจะทำปืนลั่นสักชุดใส่เหมือนกันนะ จะได้เป็นปุ๋ย ปุ๋ยให้กับต้นไม้แถวนั้นบ้าง ดังนั้นสิ่งสำคัญของคณะรัฐมนตรีชุดนี้เบื้องต้นเนี่ย ต้องจับตามองรองนายกรัฐมนตรีผู้ที่ดูแลความมั่นคง มองหน้ามองซ้ายมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลัง ผมยังไม่เห็นว่าจะเชื่อใจใครได้ที่จะมาทำหน้าที่รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงเลย แต่อย่างไรก็แล้วแต่ พี่น้องครับเราเคยมีรองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลฝ่ายความมั่นคงแบบภูมิธรรมเวชยชัยมาแล้วไง เราเคยมีรองนายก รักษาการนายกเป็นทั้งรัฐมนตรีกลาโหมดูแลความมั่นคงแบบภูมิธรรมมาแล้ว ก็หวังว่ารองนายกรัฐมนตรีที่จะกำกับดูแลความมั่นคงในรัฐบาลอนุทินชาญวีรกุล ก็หวังว่าอย่าไปอ่อนข้อให้กับกัมพูชากันอีกรอบ เพราะว่าอะไรครับ วันนี้นี่ เสียงเป็นฉันทามติของพี่น้อง ไม่ว่าแค่พี่น้องประชาชนอ่ะขนาดพี่น้องในพื้นที่ เขายังเรียกร้องให้มีการปิดด่าน ให้มีมาตรการทางเศรษฐกิจกดดันไปยังกัมพูชาถึงแม้ฮุนเซนจะออกมาบอกบอกว่าปิดไปอีกร้อยปี กัมพูชาก็ไม่ได้เป็นอะไร ยิ่งจะทำให้เศรษฐกิจกัมพูชาเติบโตขึ้นเพราะจะมีนายทุนกัมพูชาเกิดขึ้น ผลิตสินค้าเองค้าขายภายในกัมพูชา แต่คนกัมพูชาประเทศของมึงยังผ่านมาทำงานในประเทศไทยอยู่เลย ก็ยังหนีตายเข้ามาอยู่ ก็ยังข้ามแดนเข้ามาอยู่ ดังนั้นมาตรการกดดัน ต้องดูว่ารัฐบาลชุดนี้ก่อนหน้านี้คุณอนุทินบอกว่า ไม่อยากตัดสินใจเองโยนให้เจ้าหน้าที่ทหารฝ่ายความมั่นคงกองทัพตัดสินใจ ฟังดูก็เหมือนจะดีพี่น้องครับ เพราะว่าโอเคอาจจะเอาใจทหารหน่อยโยนให้ทหารเพราะทหารตอนนี้ได้ใจของพี่น้องประชาชน แม่ทัพกุ้งแม่ทัพภาคที่สองเนี่ย ดังกว่าดาราอีกซะอีกอะ ปฏิบัติการทางจิตวิทยาของแม่ทัพกุ้งก็สลายความคิดเรื่องทหารมีไว้ทำไมพร้อมทั้งไปอธิบายเพิ่มต่อว่าทหารมีไว้ป้องกันประเทศและให้จงรักภักดีสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นี่ไม่ใช่แค่รบนะ กลายเป็นทำสงครามชนะเรื่องความคิดชนะพรรคประชาชนไปอีกด้วย ตีป้อมค่ายของคนรุ่นใหม่ที่ไปตั้งแง่ว่าทหารมีไว้ทำไมที่ถูกกลุ่ม หัวหน้า พรรคประชาชนผู้นำทางจิตวิทยาเขาอธิบายก่อนหน้านี้ ดังนั้น วันนี้ปฏิบัติการของความมั่นคงบริเวณชายแดนเนี่ย ก็ต้องดูอย่างที่ผมเรียนพี่น้องไปว่าดูว่าใครจะมาเป็น รองนายกที่กำกับดูแลความมั่นคง เพราะมีผลต่อการปฏิบัติการคุณอนุทินบอกโยนให้ทหารจัดการในทางหนึ่งนี้ก็เหมือนจะดี แต่ทหารจะปฏิบัติการอย่างเต็มที่ได้ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยหมายถึงว่าการทูตต้องชี้นำเข้าไปด้วย สมัยแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีเรามีรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศซึ่งเป็นคนหิ้วกระเป๋าให้ทักษิณมีภูมิธรรมเวชยชัยซึ่งทำหน้าที่เช็ดก้นให้ทักษิณเนี่ย ดูแลความมั่นคง เราก็โจมตีรัฐบาลชุดนั้นว่า ลักษณะทางการทูต การชี้นำกดดันทางการทูต ของรัฐบาลแพทองธารอ่อนแอเหลือเกิน แพ้กัมพูชาเขา เขามีลักษณะทางการทูตที่ชี้นำไทยก็วิ่งตามไปแก้ไขแก้ปัญหาแต่ละเปราะแต่ละเปราะไป ดังนั้นทางการเมืองรัฐบาลคุณอนุทินชาญวีรกูลก็ต้องมีลักษณะชี้นำทางการทูตเข้มแข็งทางการทูตมากกว่าที่จะปล่อยให้ทหารโดดเดี่ยวใช่ไม่ใช่พี่น้องครับ ดังนั้นคุณอนุทินอย่ามาพูดสวยหรูบอกว่าเรื่องชายแดนผมโยนให้ทางความมั่นคงให้กองทัพเขาจัดการไปแล้ว พูดลักษณะหาเสียงฝ่ายเดียวไม่ได้ ความมั่นคงเขาก็ต้องจัดการ ทางการทูตรัฐบาลในฐานะนักการเมืองก็ต้องจัดการเช่นเดียวกัน ไม่งั้นมันจะรบฝ่ายเดียวมันก็จะแพ้อีกข้างหนึ่งแพ้อีกขาหนึ่งชนะในการรบระหว่างประเทศแต่แพ้ทางการทูตเนี่ยก็เสียเปรียบนะ เราไม่ได้รบเฉพาะไทยกับกัมพูชา แต่การรบไทยกัมพูชามันต้องอธิบายสังคมโลกเข้าไปด้วย มันต้องอธิบายประเทศต่างๆนานาชาติให้เข้าใจสถานการณ์เข้าไปด้วย ไม่ใช่แค่ว่าตั้งใจจะรบถ้ายกปืนไปยิงใส่กันอยากให้จบภายในห้าวันสิบวันยังไงก็รบชนะ แต่ทางการเมืองระดับโลกระดับประเทศ รัฐบาลปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ ดังนั้นความสำคัญจึงอยู่ที่ รัฐมนตรีที่มากำกับดูแลความมั่นคงนี่คนที่หนึ่ง คนที่สองคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ ที่เราไปหาบ่อยครั้งในรัฐบาลแพทองธาร ท่านเป็นคนไม่ค่อยพูดแต่นิยมพูดมากในศาลเพื่อไปเป็นพยานให้กับทักษิณ คนอะไรไม่รู้ด้านนอกไม่อธิบายแต่ชอบอธิบายในศาลเพื่อเป็นพยานบอกว่าทักษิณเดินทางไปต่างประเทศได้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศคนปัจจุบัน ยังไม่เคยเห็นฝีมือ แต่เข้าใจว่าเติบโตมาจากกระทรวงต่างประเทศ เป็นมือดีที่เติบโตทำงานมาในกระทรวงต่างประเทศมาโดยตลอด ดังนั้นระยะเวลาที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยไม่รู้วันนี้คืนนี้พรุ่งนี้หรือว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยลักษณะทางการทูตมันต้องนำไปแล้ว ท่านก็คงทราบว่าวันนี้ตอนนี้บริเวณพื้นที่ทัพภาคที่สอง ศรีสะเกษและสุรินทร์มีความเตรียมความพร้อม ทั้งทหารและพี่น้องประชาชนเนี่ย พร้อมที่จะอพยพประชาชนก็พร้อมอพยพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกคำสั่งให้เก็บเก็บบ้านเก็บของเรียบร้อยดังนั้น ก็รอดูว่ารัฐบาลชุดใหม่เนี่ย จะบริหารสถานการณ์ความขัดแย้งแบบนี้ยังไง อย่าลืมนะครับในรัฐบาลแพทองธาร เราบอกว่ารัฐบาลไม่สามารถบริหารความขัดแย้งระหว่างประเทศได้ไม่สามารถเป็นผู้นำในสถานการณ์ความขัดแย้งไม่สามารถเป็นผู้นำในภาวะสงครามได้ รอบนี้คุณอนุทินก็อย่าโยนบาปแล้วกัน หมายถึงว่าคุณอนุทินบอกว่าให้ทหารบริหารสถานการณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอเกิดความผิดพลาดขึ้นมาใครรับผิดชอบอ่ะ ก็จะโยนบาปให้ทหารอย่างนั้นเหรอ มันก็ไม่ใช่ผมถึงบอกว่ามันต้องเดินไปคู่กันทั้งสองขาคือขาความมั่นคงและขาทางการทูตซึ่งเป็นหน้าที่ของรัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งรองนายกรัฐมนตรีที่ดูความมั่นคงและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ มันถึงจะยั่งยืนสร้างความมั่นคงสร้างเป็นนโยบายไว้ถึงแม้จะประกาศไปว่าสี่เดือนก็ยุบสภาแต่เข้าใจว่าน่าจะไปก่อนสี่เดือน เพราะว่าอะไร ที่ต้องไปก่อนสี่เดือนวันนี้มีคนพูดกันมากหลังจากที่มีการโปรดเกล้าเข้ามานะครับถวายสัตย์ปฏิญาณกันเสร็จแถลงนโยบาย ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ กันเสร็จ นักร้องที่ไปร้องว่ามีรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีและควบรัฐมนตรีเกษตรเนี่ย อาจจะขาดคุณสมบัติ ขาด จริยธรรมอย่างร้ายแรงเพราะมีคำสั่งของศาลว่าเคยติดคุกที่ต่างประเทศมาแล้ว กระบวนการอาจจะต้องใช้เวลาในการพิจารณากันเดือนสองเดือน ผมเชื่อว่านายกที่ชื่ออนุทินคงไม่ใช่แพทองธาร ที่บอกว่าสามารถที่จะกดดันศาลได้เจรจากับศาลได้ เลยไปสู้ตายสุดท้ายโดนศาลสั่งตัดสิทธิ์ อาจจะเกิดเกมยุบสภาก่อนสี่เดือนก็ได้เพื่อรักษาสถานะของการเป็นหัวหน้าพรรค รักษาสถานะของความเป็นนักการเมืองที่ต้องทำงานการเมืองต่อก็ได้เพราะวันนี้ ไม่ใช่แค่คปท.นักร้องทั่วประเทศ เขาเขียนคำร้องรอไว้แล้ว ใส่ชื่อไว้แล้วด้วยรอใส่แค่วันที่เท่านั้นเอง ใส่แค่วันที่ว่าจะไปยื่นวันไหน นี่เป็นภาคประชาชนนะ เพราะมันมองกันเห็นอยู่ไงว่าเกิดอะไรขึ้น อย่าทำให้พี่น้องประชาชนมองแค่ว่าเปลี่ยนแค่หัวหน้ารัฐบาลนั่นหมายถึงว่าเปลี่ยนเฉพาะนายกรัฐมนตรีเท่านั้น ที่จริงก็เปลี่ยนสามตำแหน่งนะ หนึ่งนายกรัฐมนตรีแล้วก็เปลี่ยนสมศักดิ์เทพสุทินแล้วก็เปลี่ยนสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเท่านั้นนะ นอกนั้นก็แอบจะเหมือนคล้ายๆกันเหมือนเดิมกันแทบทั้งสิ้น นะครับนี่คือภาวะทางการเมืองที่ต้องจับตามองอีกประเด็นหนึ่ง ที่ต้องจับตามองเป็นอย่างยิ่งและถือว่าจะเป็นชนวน เหตุสำคัญที่ทำให้พี่น้องประชาชนต้องลุกขึ้นมาร่วมมือกันอีกครั้งคือวาระของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ วาระนี้จะเป็นวาระแห่งชาติในอนาคต ซึ่งภายใน สามสี่ เดือนที่จะถึงนี้เพราะอะไรครับเพราะแต่ละพรรคนี่ตั้งใจจะแก้รัฐธรรมนูญเหลือเกิน มันไม่ใช่แค่ข้อเสนอของพวกเราเท่านั้นที่บอกว่าห้ามแก้หมวดหนึ่งหมวดสอง เกิดเขาไป จัดการแก้ แก้หมวดที่เกี่ยวข้องกับประมวลจริยธรรมล่ะ นักการเมืองทุกคนไม่ต้องการขึ้นศาลบนฐานความผิดเรื่องจริยธรรม เพราะจริยธรรมเนี่ยผิดกันมาตั้งเยอะ ตั้งแต่เศรษฐาทวีสินพิชิตชื่นบานมาถึงแพทองธารเนี่ยในยุคใกล้นะ ก่อนหน้านี้ก็นู่นน่ะ สมัครสุนทรเวชไล่กันมาสมัครสุนทรเวชสมชายวงศ์สวัสดิ์ ทุกคนไปภายใต้ประมวลจริยธรรมทั้งสิ้น ดังนั้นเนี่ยฝ่ายการเมืองเขาจึงตั้งแง่กับเรื่องนี้ถึงขนาดที่จำเป็นต้องอธิบายกันโดยพรรคฝ่ายค้าน พรรคฝ่ายค้านที่ทำหน้าที่ค้ำชูรัฐบาลเนี่ยมีมีที่ไหน รู้ไหมว่าพรรคอะไร เป็นฝ่ายค้านแต่ไม่ได้ค้านรัฐบาลมีหน้าที่ค้ำชูรัฐบาลเป็นฝ่ายค้ำนะไม่ใช่เป็นฝ่ายค้าน ก็พรรคประชาชนไง ที่ตั้งใจจะแก้รัฐธรรมนูญเหลือเกินกลายเป็นวาระแห่งชาติ กลายเป็นวาระของรัฐบาลชุดนี้ตั้งขึ้นมาเพื่อแก้รัฐธรรมนูญและยุบสภา แต่ประเด็นสำคัญก็คือวาระที่จะแก้นั้นประเด็นที่จะแก้นั้น มีวาระอะไรบ้าง เรื่องหนึ่งหนึ่งสอง ที่ฝ่ายค้ำตอนนี้พูดกันเหลือเกินต้องจัดการให้ได้ต้องแก้ให้ได้ ถ้าแก้หนึ่งหนึ่งสองพวกเราก็ไม่เอาใช่ไม่ใช่ ดังนั้นนี่วาระเรื่องรัฐธรรมนูญ จะเป็นวาระร้อนใน สองสาม เดือนที่จะถึงนี้ นี่ก็กลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องเฝ้าติดตาม นะครับตอนนี้กำลังตั้งข่ายกัน เถียงกันเรื่องจะเอาสสร สสรจะมีที่มาแบบไหนแบบไหนอย่างไร นะครับเริ่มตั้งข่ายนั่นแสดงว่า วาระการของการแก้รัฐธรรมนูญก็จะเริ่มขึ้นภายใต้ที่มีการพูดคุยกันเรื่องสสร รัฐธรรมนูญแก้ได้ครับ กฎหมายทุกอย่างแก้ได้ แต่ปัญหาของประเทศไม่ได้อยู่ที่รัฐธรรมนูญ ปัญหาทุกอย่างวันนี้อย่าไปโยนให้รัฐธรรมนูญ ไม่ใช่บอกว่าแก้รัฐธรรมนูญแล้วปัญหาประเทศมันจะหายไป คุณกำลังโยนความผิดให้กฎหมายโยนความผิดให้กับรัฐธรรมนูญ โดยไม่ดูพฤติกรรมในการทุจริตคอร์รัปชันพฤติกรรมในการโกงบ้านโกงเมืองเอาแต่พรรคแต่พวกพฤติกรรมในการเลี่ยงกฎหมายของพวกคุณเลย คุณกำลังแก้รัฐธรรมนูญเพื่อให้ สอดคล้องกับพฤติกรรมของฝ่ายคุณใช่ไหม หลายคนก็สงสัยแบบนี้ทำไมทุกครั้ง พอมีรัฐบาลขึ้นมาจะตั้งรัฐบาลขึ้นมามีรัฐธรรมนูญมาก็จะอ้างว่าต้องแก้รัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญไม่สอดคล้องบ้างอย่างนู้นอย่างนี้บ้าง คุณไม่เปลี่ยนพฤติกรรมให้สอดคล้องกับกฎหมาย คุณกำลังเปลี่ยนกฎหมายเพื่อไปสอดคล้องกับพฤติกรรมของพวกคุณ ผมไม่เห็นพี่น้องประชาชนเดือดร้อนเพราะรัฐธรรมนูญเลย มีใครเดือดร้อนเพราะรัฐธรรมนูญบ้าง มีใครทำมาหากินไม่ได้เพราะรัฐธรรมนูญห้ามบ้าง ดังนั้นเนี่ย วาระเรื่องนี้สำคัญมาก มันก็ต้องจับตาดูว่าเขาจะเปลี่ยนกันแบบไหนอย่างไร มันกลายเป็น อย่างที่ผมบอก เปลี่ยนกฎหมายเพื่อให้สอดคล้องกับตัวเองหรือเราจะยืนยันอะไรบางอย่าง นะครับภายในสัปดาห์นี้พวกเราเครือข่ายภาคประชาชนจะได้หารือกันอย่างจริงจังเพื่อกำหนดทิศทางสี่เดือนข้างหน้า อาทิตย์หน้าคงมีข้อเสนอ นะครับให้กับรัฐบาล อนุทินชาญวีรกุล ก็ต้องประชิดทำเนียบกันอีกรอบหนึ่งแล้วแหละ ก็คงมีข้อเสนอให้กับอนุทินชาญวีรกุลกันหน่อย หลังจากที่เคยต้อนรับคปท.เป็นอย่างดีวันนั้น วันนั้นต้อนรับคปท.ในฐานะพรรคภูมิใจไทยคปท.ไปเยี่ยมถึงบ้าน เอาน้ำเอาท่าให้กิน รอบนี้เป็นรัฐบาลแล้ว เป็นผู้นำประเทศเป็นนายก ของประเทศไทยแล้ว เราเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงกันแล้ว เดี๋ยวข้ามสะพานขอไปกินน้ำสักแก้วได้ไหม ก็คงหวังว่าเป็นน้ำใสใจจริงไม่ใส่ยาพิษก็แล้วกันนะ เป็นบ้านใกล้เรือนเคียงต้องเยี่ยมเยียนกันได้ ดังนั้นในอาทิตย์หน้าหลังจากที่มีการจัด แถลงนโยบาย ยี่สิบเก้า สามสิบ นะครับพวกเราจะประชุมหารือกันภายในสัปดาห์นี้แล้วจะเตรียมข้อเสนอ นะครับเป็นข้อเสนอของพี่น้องประชาชนหลายวาระทั้งเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ เอายังไงอย่าเตะห่วงนะเพราะก่อนหน้านี้ภูมิใจไทยเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตี เลขาธิการพรรคชัยชนกชิดชอบลูกชายของเนวินชิดชอบเนี่ย ขึ้นอภิปรายบอก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ มีปัญหาภูมิใจไทยเสนอให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ วันนี้มีหน้าที่ในครม.คุณเอาต่อยังไง พี่น้องประชาชนก็ต้องถามเช่นกัน คุณใช้มติครม.จัดการยกเลิกได้ทันที ไม่ต้องผ่านสภาวันนั้นทำไมคุณพร้อมเสนอในสภายกเลิกอ่ะ นั่นแสดงว่าคุณศึกษามาดีแล้วคุณจึงเสนอสภาให้ยกเลิก พอมาเป็นรัฐบาลใช้มติครม.กลับมาตั้งกรรมาธิการศึกษาเรื่องนี้อยู่ทำไมอ่ะ คุณกำลังเล่นละครอะไรกันหรือเปล่า ดังนั้นข้อเสนอเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ ก็จะเป็นวาระที่ต้องพูดคุยกับรัฐบาลชุดนี้ให้ได้อย่าเตะห่วงไปจนยุบสภาแล้วก็โยนความรับผิดชอบ ให้รัฐบาลชุดอื่นเมื่อคุณมีอำนาจก็พร้อมที่จะทำเพื่อประโยชน์ประโยชน์ของประเทศชาติได้ทันที อีกวาระหนึ่งต่อเนื่องจากวาระแรกเรื่องของความมั่นคง เมื่อวานผมก็เปรยๆไปรอบหนึ่ง เรื่องของคาสิโนที่เมียของฮุนเซนดึงกลุ่มทุนของจีนมาก่อสร้างที่บริเวณจังหวัดตราด ก็ลุกล้ำคาสิโนนี่ลุกล้ำเข้ามายังดินแดนไทย ส่วนพื้นที่ทางอื่นที่เขาจะสร้างเมืองมีคอนโดเข้าใจว่าเป็นหมื่นๆห้อง ก็ยังสร้างกันไม่ได้เพราะกลุ่มจีนเนี่ยก็ถอนตัวกันไปก่อนเป็นกลุ่มจีนสีเทาที่เหมือนจะสร้างบริเวณสามเหลี่ยมทองคำสามเหลี่ยมมรกตทางภาคเหนือของไทยอ่ะที่ติดกับลาวที่ติดกับ เวียดนามติดกับลาวที่ติดกับอะไรนะ กับติดกับพม่า เขาก็จะทำลักษณะเช่นนี้ที่จังหวัดตราด แต่เผอิญว่าไอ้คาสิโนที่จะสร้าง มันลุก ลุกล้ำเข้ามายังพื้นที่ประเทศไทย เมื่อวานผู้บัญชาการทหารเรือซึ่งจะเกษียณเดือนนี้ มาอธิบายบอกว่าต้องมีทางเลือกสองทางคือหนึ่งใช้ประโยชน์ร่วมกันสองทุบทิ้ง พี่น้องครับ พรุ่งนี้เราจะเดินทางไปกองบัญชาการกองทัพเรือกัน เราจะไปบอกผู้บัญชาการทหารเรือซึ่งจะเกษียณบอกไม่ต้องมาถาม หน้าที่อย่างเดียวคือทุบทิ้งอย่างเดียว ก็วันนี้พวกเราคัดค้านคาสิโนประเทศไทยไม่ต้องการคาสิโน แล้วคุณจะมาถามทำไมว่าจะทุบทิ้งหรือใช้ประโยชน์ร่วมกัน การสร้างอาคารรุกล้ำมายังดินแดนไทยก็เท่ากับรุกล้ำอธิปไตยของประเทศไทย ก็ที่บ้านหนองจานคุณกำลังรื้อถอนพื้นที่หรือว่าบ้านเรือนที่เขาลุกล้ำเข้ามา ก็เอาแมคโครไปรื้อถอนกันอยู่ไอ้บริเวณนั้นก็ต้องรื้อถอนเช่นเดียวกันใช่ไหม มันอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของทหารเรือ ก็ผู้จัดการทหารเรือออกปากเช่นนี้ก็แสดงว่า เขาก็โยนความรับผิดชอบให้กับทหารเรือที่จริงบริเวณพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเขาได้มีหน่วยเฉพาะกิจคือบกจตคือจันกลับตาด ก็จะรวมตชดไปด้วยรวมนาวิกโยธินไปด้วยแล้วก็รวมทหารบกเข้าไปด้วย นะครับผสมทุกหน่วยทั้งทหารพรานทหารบกทหารเรือทั้งตชด ขึ้นตรงกับ กองกำลังภาคที่หนึ่งกองทัพภาคที่หนึ่ง แต่เฉพาะส่วนเข้าใจว่าก็คงมอบหมายให้ว่าจังหวัดตราดเป็นพื้นที่ทางทะเลกองทัพเรือก็รับผิดชอบไปดังนั้นพรุ่งนี้พี่น้องครับ สิบโมงเช้าเราจะเจอกันที่ กองทัพเรือที่นี่อาจจะออกเดินทางกันตั้งแต่แปดโมงแปดโมงครึ่ง นะครับเพราะว่าไม่ไกลกันมาก นะครับพรุ่งนี้จะไปวังใหม่ ปกติเราไปเนี่ยจะเป็นวังเก่า นะครับทุกครั้งที่เราไปจะเป็นเป็นกองบัญชาการอันเก่าไง แต่พรุ่งนี้จะไปกองบัญชาการอันใหม่ไปดูว่าสวยงามไหม นะครับ ก็ไปส่งเสียงบอกผู้จัดการทหารเรือว่าไม่ต้องรีรอ ไม่ต้องถาม ปฏิบัติการทุบทิ้งได้ทันทีพี่น้องประชาชนเห็นด้วยใช่ไหมครับ แล้วพรุ่งนี้เจอเจอกันครับพี่น้องครับขอบพระคุณครับ